ก็ วันนี้บังเอิญนะครับ มีโอกาสได้ไปนั่งคุยกับ ผู้จัดการคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นเจ้านายเก่านะครับ ที่ที่เคยร่วมงานกันเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว นะครับ ทีนี้ก็ ก็มีคำถามหนึ่งที่เขาถามขึ้นมาก็คือมีแฟนหรือเปล่า นะครับ ก็เลยบอกว่าไม่มีครับ ผมโสด เขาก็เลยจริงหรือเปล่า เออ โสดจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือคุยกันเรื่อง เรื่อง เรื่องการทำงานนี่แหละ ก็เลยบอกว่าโสดจริง โสดจริงๆ ไม่มีแฟน นะครับ ทีนี้ก็เลยอยาก ไหนๆก็ไหนๆก็เลยอยากมาเล่าประสบการณ์ความรักให้ฟังนะครับ ความรัก ตัวผมเอง นะ ก็จริงๆเป็นคนที่ อยากรู้อยากลองอะไรมาตั้งแต่ เด็กๆนะครับ เริ่มมีความรักจริงๆก็คือเชื่อว่าหลายๆคนต้องมีความรักแบบ ความรักแบบเด็กน้อยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนต้องมี ทีนี้ ตอนเด็กๆเราก็มีความรักแบบ เฮ้ยฉันชอบคนนี้ว่ะ น่ารักดี แต่ไม่คิดอยากจะได้มาเป็นแฟน เออ นั่นคือความรักแบบเด็กๆ ทีนี้ก็เริ่มมามี คือตอนนั้นไม่รู้หรอกครับว่าแฟนคืออะไร รู้แค่ว่าเราชอบเขา เขาชอบเรา งั้นมาเป็นแฟนกัน รู้แค่นี้นะ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะ นะครับ ไม่ได้คิดหรอกว่าแฟนมันก็คือคนที่ กำลังคบหาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ นิยามคำว่าแฟนแต่ละคนก็ให้ไม่เหมือนกันเนาะ นะครับ ก็ ก็เริ่ม ชอบใครสักคน ทีนี้ ถ้า ถ้าครั้งต่อไปถามผมว่าผมมีแฟนกี่คนเนี่ย ผมก็คงตอบไม่ถูกหรอก เพราะว่า บางโมเมนต์บางความรู้สึกเราก็ อ่ะ งั้นเอาคนนี้เป็นแฟนด้วยละกัน นะ มันก็มีความรู้สึกดีๆด้วยกันอยู่อะไรเงี้ย แต่บางความรู้สึกก็แบบ คนนี้ไม่นับอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่สำหรับผม ถ้าถามว่าสำหรับผมใครเป็นแฟนได้ ก็คงมีแค่สองคนเท่านั้นเนาะ ที่ ที่ ที่ก่อนหน้านี้ เออ จริงๆคนที่พามาบ้าน เยอะครับ หลายคนมาก หลายคนจริงๆนะครับ แต่มันก็จะมีประมาณ สองสาม คนที่เราประทับใจ นะ คนแรกก็คือคนที่อยู่ ตำบลเดียวกัน แต่ว่า คนละหมู่บ้านนะครับ คือหมู่บ้านเราเนี่ยมันจะมีโซนเหนือกับโซนใต้เนาะ บ้านเราอยู่โซนใต้ ส่วนตัวเขาเนี่ยมันอยู่โซนเหนือ นะครับ ก็ ก็เป็นคนที่ เราคบกันแล้วพ่อแม่เรารู้ พ่อแม่ของตัว ตัวต้าเองอะรู้ เออ ว่าต้าเขาคบกัน เพื่อนเราก็รู้ว่าเรากับเขาคบกัน ส่วนฝั่งบ้านเขาเราไม่มั่นใจ นะ แต่น้องสาวเขารู้ว่าเรากับเขาคบกันนะครับ ก็จำคลับคล้ายคลับคลาได้เนาะว่าไปเจอแฟนคนแรกคนนี้ที่งานเขาเรียกว่างานของดีโนสุวรรณนะครับ เป็นงานประจำอำเภอ งานบุญบั้งไฟงานเนี้ย เราเป็นนสทนะ เราไปถือธงให้กับตำบลตัวเองประมาณนี้ แล้วเราก็ไปเจอพี่คนนี้ก็รู้สึกพี่คนนี้น่ารักดี คลับคล้ายคลับคลาประมาณนี้ เออ หลังจากนั้นก็จำไม่ได้ว่าว่าทำยังไงถึงได้เฟซได้เบอร์ได้อะไรกันมานะ แต่เหมือนเพื่อนจะหามาให้ เออ นะครับ ก็ได้คุยกัน พอคุยกันไปคุยกันมาก็โอเค ก็เจอกันนู่นนี่นั่น ก็โอเค แฮปปี้ แต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ ไม่พอใจอะไรคือด่า ไม่พอใจอะไรคือแบบใส่เลยอะไรเงี้ย จนเหตุการณ์ที่ทำให้เลิกกันวันนั้นจำได้ก็คือเรา เขาพาเราไปบ้านเพื่อนเขานะครับ ก็ ก็อยู่ดีๆอยู่ไปอยู่มาเหมือนเราไม่พอใจอะไรสักอย่าง เราก็เลยตบหน้าเขา เขาก็เลยแบบ เพื่อน เพื่อนเขาก็ตกใจนะ เราก็รู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้นั่นแหละนะครับ อันนั้นคือมสี่นะ อายุสิบหก หลังจากนั้นเขาก็เลยมาส่งบ้านนะครับ แล้วเขาก็ เราก็เหมือนตบเขาอีกรอบหนึ่งประมาณนี้ ตบแบบแรงนะ เขากับเราอ่ะ ตอนนั้นนั่นคือหุ่นไล่เลี่ยกัน แต่เขาค่อนข้างจะ เขาก็ผอมๆเหมือนเราอ่ะ สมัยนั้นนะ จนท้ายที่สุดก็เหมือนเลิกกันนะครับ ด้วยความที่ตัวเองเอาแต่ใจ ปัจจุบันนี้ก็ยังรู้สึก รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปอยู่ นั่นคือคนแรกที่ตัวเองกล้าเรียกว่าแฟน คนต่อมาก็คืออยู่ในช่วงมสี่เหมือนกัน คนนี้ก็อยู่คนละอำเภอครับ บ้านเราอยู่อำเภอโนนสุวรรณเนาะ ส่วนคนนี้อยู่อำเภอละหานทรายนะครับ ก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ เหตุที่เจอกันได้ก็คือเราบังเอิญเจอกันใน เฟซบุ๊ก นั่นแหละครับ มันไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเขาก็มีแฟน เราก็มีแฟน เราก็เลยเลิกกับแฟนเรา เขาก็เลิกกับแฟนเขา เพื่อที่เราสองคนจะได้มาคุยกัน เขาก็ไปติวนะครับ อืม เขาไปติว ติวของ ติวสักอย่างเพื่อจะสอบเข้าแพทย์ประมาณเนี้ย เออ เสร็จแล้วเราก็เลยชวนว่า เออ งั้น งั้นแวะมาบ้านเราไหม อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเหมือน เหมือนเวลาจะไปบ้านเขาเนี่ย มันสามารถ รถมันก็คือจะวิ่งผ่านบ้านเราก่อนอะไรประมาณนี้ ก็เลยชวนมา เขาก็อยู่กับเราหลายวันเหมือนกัน คือคนนี้ตรงสเปคนะครับ จริงๆไม่มีสเปค แต่รู้สึกว่าคนนี้ตรงสเปคที่สุด อืม คนนี้คือพูดน้อย พูดน้อยแล้วก็สะอาดสะอ้าน ขาว คือแฟนคนแรกก็คือขาวอ่ะ คนนี้ก็ขาวเหมือนกันนะครับ เขาเป็นคนยิ้มง่ายนะครับ แฟนคนนี้เป็นคนยิ้มง่ายเหมือนกันเนาะ เรียนเก่งนะครับ เรียนเก่งเลย เหมือนจำได้ว่ามีความตั้งใจ ไม่มั่นใจว่าจะตั้งใจสอบเข้าแพทย์หรือเภสัชประมาณนี้ จน จนปัจจุบันนี้ก็ เท่าที่ทราบมาก็คือ ได้เป็นเภสัชกร แล้วนะทำงานแล้วนะครับ เพราะว่าจำได้ว่าหลังจากที่เราเลิกคุยกันไป เขาก็ เขาก็สอบติดนะนะเออหลังจากที่เลิกกันไปเสร็จแล้วเขาคือเขาอ่ะเป็นรุ่นพี่เราหนึ่งปี นะเราอยู่ม สี่เขาอยู่ม ห้ามาเนี่ย พอพอเขาเรียนจบไปเขาก็ สอบติดเภสัชที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะในภาคอีสานนั่นเอง นะครับน่าจะเดาไม่ยากใช่ไหม นะครับก็ รู้สึกเสียดายคือไม่ว่าจะเป็นแฟนคนแรกหรือคนหรือคนเนี้ย คนนั้นคือคนที่อยู่ตำบลเดียวกันเนาะมันไปมาหากันง่ายมากเพราะมันห่างกันแค่ เจ็ดแปด กิโลเงี้ย แป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีก็เจอกันได้แต่คนเนี้ยก็ใช้เวลาขับรถร่วมชั่วโมงเหมือนกันแต่เขาก็มาหาเราได้นะ ก็ มันก็ยังเป็นเก็บเป็น ความทรงจำที่ดีเหมือนกันนะครับยังยังคิดถึงตลอด นะ ยังคิดถึงเขาตลอดเราก็จำได้ว่า ได้หนังสือเล่มหนึ่งของเขามานะเป็นเหมือนหนังสือพวกแกรมมาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วมันก็มีชื่อของเขาอยู่ในนั้นนะครับ จำได้ขึ้นใจปัจจุบันนี้ก็ยังจำชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลเขาได้ขึ้นใจ นะครับคิดว่าถ้าไปบ้านเขาก็น่าจะไปถูก นะครับ เรามีโอกาสไปบ้านเขาเหมือนกันนะครับคนนี้อืม แต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องเลิกกันนะครับด้วยความที่หนึ่งตัวเองเป็นคนเอาแต่ใจ แล้วก็ข้อที่สองเราก็เลิกกับแฟนเราเพื่อจะไปคบกับเขาส่วนเขาก็เลิกกับแฟนเขาเพื่อมาคบกับเรา ประโยคนึงจำได้ว่าเขาบอกว่า พี่ว่ามันไม่โอเคหรอกเพราะว่าเราทั้งสองคนก็ต่างฝ่ายต่างเลิกกับแฟนมาคบกันอะไรประมาณนี้ จนท้ายที่สุดไม่มั่นใจว่าเหมือนเขาบล็อกเฟซผมไปหรือเปล่า <laughs> หรือยังไงนะครับเออเราก็ไม่ได้คุยกันต่อ นะครับจำได้ว่าเขาบล็อกเฟซผมนั่นแหละอืมคือมันไม่ผิดหรอกที่เขาจะบล็อกเฟซเนาะเพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้เขาไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่นั่นเป็น คนสุดท้าย ที่ผมเอาแต่ใจมากๆนะตอนนั้นเพราะว่าหลังจากนั้นไปก็ อายุสิบแปดจบม หกปุ๊บก็มาเรียนผู้ช่วยเลยนะเสร็จแล้วก็ทำงานก็คือพอผ่านวัยรุ่น ตอนต้นปุ๊บก็เข้าสู่วัยทำงานเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากทุกเวลามีค่ามากอะไรเงี้ยอยากมีแฟนนะ ความรู้สึกตอนนั้นอยากมีแฟนแต่การนอนสำคัญที่สุด คือสมัยนั้นเนาะเราฝึกงานแล้วก็ทำงานใน หน่วยเช็คอัพนะเป็นบริษัทตรวจสุขภาพ ทีนี้เวลาของเราก็สำคัญมากเนาะเวลานอนสำคัญมากอย่างเช่น ต้องออกหน่วยที่ ต่างจังหวัดใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงเงี้ย ตรวจแปดโมงเช้าเราก็ต้องเดินทางตั้งแต่ตอนไหนล่ะ ตีสี่ตีห้าอืมตีสาม ประมาณนี้เนาะ กว่าจะมาถึง กว่าจะอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หนักหนาสาหัส บางทีเที่ยงคืนต้องตื่นแล้วนะ อืม แต่ว่าหกโมงเย็นยังไม่เลิกงานเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยให้ ให้ความสำคัญกับการนอนซะมากกว่า อืม หลังๆมาก็เราก็เป็นคนที่เริ่มตรงต่อเวลา แล้วก็รักษาเวลามากขึ้น เพราะว่าเวลาทำงานของเราเนี่ย ทุกคนคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันถูกต้อง แต่ว่าภารกิจในแต่ละวันของแต่ละคนน่ะ มันก็ย่อมไม่เท่ากัน เช่นเดียวกันกับตัวเองที่ภารกิจของตัวเองเนี่ย มันก็ไปประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหลือเวลาในชีวิตแค่วันละไม่ถึง แปด ชั่วโมงประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลยสำคัญมาก ก็เลยให้ความสำคัญกับการนอน หลังๆจากนั้นมาเวลาได้คบกับใครสักคนก็มักจะเลิกกันด้วยเหตุผล ยัง ยังเอาแต่ใจเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นคนเอาแต่ใจเหมือนเดิม กับแฟนนะ กับบุคคลรอบข้างก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่ากับคนไข้นี่ไม่มีนะ เพราะว่าเรา เราก็สวมเสื้อกาวเนาะ มันก็คือการสวมหัวโขน เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเหล่านั้นก็คือไม่ออกไปนะครับ แต่หนึ่งสิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือเรื่องของเวลา อืม เมื่อ เมื่อ เมื่อความรักอายุ สิบห้าถึงสิบแปด มันเป็นความรักที่เลิกกัน เพราะว่าเราเอาแต่ใจมากๆ แต่พออายุ สิบแปด จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ มันเป็นความรักที่เลิกกับใครสักคน เป็นเพราะเรื่องของเวลามากกว่า เราเป็นคนตรงต่อเวลานะ เออ แต่เขาคนที่เราคุยด้วยส่วนมากอะมักไม่ได้ตรงต่อเวลา เราไม่ได้ฟิกเวลาตายตัวเป๊ะๆ ไม่ใช่ เจ็ดโมงก็เจ็ดโมง แปดโมงก็แปดโมง แต่มันควรทำได้ประมาณเนี้ย เราทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้ ผมคิดแบบนี้เสมอ อืม เพราะรู้สึกว่าถ้าเรารักษาเวลาได้ เราจะเหลือเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะแยะ แต่คนส่วนมากที่เข้ามาแล้วทำให้เลิกกันไป ก็คือรักษาเวลาไม่ค่อยได้ ก็เลยตัดสินใจเลิกกันดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ยังไม่กล้าเรียกใครว่าแฟนเนาะ ตั้งแต่ครั้งนั้นมา ถ้าถามว่าแฟน <laughs> ที่ ที่ตัวเองกล้าเรียกจริงๆก็คือมีแค่ มีแค่สองคนนั้นแหละในชีวิต ก็คือคนที่อยู่ตำบลเดียวกันกับคนที่อยู่ต่างอำเภอแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ไม่กล้าเรียก เพราะว่ามันไม่ได้สร้างความสุขให้กันจนถึงขั้นที่จะควรเรียกนะครับ ถ้าอยากบอกอะไรกับทั้งสองคนนั้นใช่ป่ะ ก็คงอยากจะบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาที่เราอาจจะงอแงเอาแต่ใจเยอะแยะเต็มไปหมดง้องแงงเงี้ย ขอโทษนะครับ ขอโทษที่สำหรับอาจจะมีลงไม้ลงมือกันบ้างอะไรเงี้ย ขอโทษจริงๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างทำไปอาจด้วยความที่เอาแต่ใจนะ ไม่ค่อยมีใครอบรมสั่งสอนนี่แหละ ประมาณนั้นนะครับ ก็เสียใจนะกับอดีตที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันนี้ก็โตมากขึ้นนะครับ โตมากขึ้นพอที่จะรู้อะไรเยอะแยะ แต่ความหึงหวง ความง้องแง้งยังมีอยู่ แต่มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ จริงๆ ปัจจุบันนี้ก็คืออยากมีแฟนนะ ไม่ได้อยากมีเพื่อ เพื่อเอามาทดแทนใครนะ ไม่ได้อยากมีเพื่อเห็นคนอื่นมีแล้วอยากมี ก็คือมัน มันก็ตามช่วงอายุของแต่ละคนนะเนาะ เออ <chuckles> อยากมีนะครับ แต่ว่าถ้ามีแล้วมาทำให้ชีวิตต้าแย่ลง หรือว่าถ้ามีแล้วต้าทำให้ชีวิตเขาแย่ลง ต้าก็ไม่เอาเหมือนกัน ก็ไม่ควรมาเจอกันนะครับ แต่ถ้ามีแล้วทำให้ชีวิตเราทั้งคู่ดีขึ้น อาจจะทั้งกายดีขึ้น ใจดีขึ้น ก็ ก็โอเคนะ มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน <chuckles> นะครับ <chuckles> แต่ว่าเรื่องเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์ แล้วก็อีกเรื่องรองแล้วกัน เป็น second ก็คือการตรงต่อเวลานะครับ เพราะว่าถ้าเรารักษาเวลาได้เนี่ย มันจะทำให้เราได้ทำอะไรอีกเยอะแยะเต็มไปหมด หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีภารกิจทำไม่เหมือนกัน เหมือนที่ต้าเล่าให้ฟังนะครับ ก็อยากมีนะจริงๆ เออ บางทีก็แบบ โอ้ เบื่อว่ะ ไปเดินตลาดคนเดียวอะไรเงี้ย ไม่ได้ต้องการมีแฟนมาเพื่อแก้เบื่อนะ แต่ก็อยากมีว่ะ อะไรเงี้ย มันจะได้ดีต่อใจอะไรเงี้ย นะครับ ประสบการณ์ความรักมีประมาณนี้ จริงๆ เรียก อ่า ลายทางก็มีเข้ามา มีเป็นพวกพาร์ทไทม์มันก็มีเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน แต่เราก็ไม่ได้อะไรกับพวกมันใช่ป่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แฟนไง ก็แบบเป็นคนที่เข้ามา เต๊ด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  อะไรอย่างเงี้ย แต่กับสองคนนั้นรู้สึกดีจริงๆ ที่บ้านรับทราบว่าเป็นใครมาจากไหน ส่วนคนอื่นที่พามาบ้านก็มี แล้วเรารู้สึกไม่โอเคว่ะ ที่บ้านเขาไม่พูดกับเราหรอกว่าเขาไม่โอเค แต่เรารู้สึกไม่โอเคเอง <chuckles> นะครับ ประสบการณ์ความรักของกิติพงศ์อ่ะมันมีประมาณนี้แหละ เออ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ไม่ใส่ดีเทลเยอะ มันจะดูน่าเบื่อ เพราะตอนนี้ก็น่าเบื่ออยู่แล้วใช่ไหม ประมาณนั้นแหละครับที่รัก ก็เล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไร พอดีนึกได้เนาะ บังเอิญคุยเรื่องความรักกับผู้จัดการคนเก่าแค่นั้นเอง ก็เลยแบบ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาเล่าประสบการณ์ความรักในฉบับของกีตาร์น้อยให้ฟังแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย